สวัสดีครับผมป้าจาก BC Gamer รนะฮะวันนี้ต้อนรับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พาร์ทที่เท่าไรเนี่ยห้านะฮะโอเคไหมจะสร้า,าเกมมาเลยดีกว่าจำไม่ได้นะแม่เรื่องราวที่ไหนนะเนี่ยเราจะไม่ผิดตอนล่าสุดน่าจะแบบขึ้นมาสามคนจากจากในน้ำปะเออที่เล่นสไนเปอร์น่าจะเข้าทางผมพอดีนะฮะตอนนี้นะฮะ โมดทีมภาษาแนเปอร์อยู่แล้วเนี่หนึ่งคนหนึ่งนัดนี่หนึ่งคนหนึ่งนัดแต่ว่า so ไม่สนใจ <from> ว่าเป็นข้างไหนเนี่ <c oughs> There's a factory in the camp where they store the shipments. The PRF's been waging genocide in the highlands for months. They'll be everywhere. Makarov wouldn't let this travel lightly if it didn't serve a greater purpose. And chances are the bastard. Okay, let are lacking with the gun, Oh yeah, I tried it. Oh my power. Nikolai, we're just outside the village. The factory isn't far from here. Macros cargo should be there. Keep it silent. Let's move. Maintain a low profile. all over this area. So, try not to die this giờ tay này khang nè. Một tụi em người già nè. Anh đi bướm làm mua. Đi bướm này nào là đồ bướm đó. Nặng nặng không รถเข้ามาต่ตำเข้าไว้ยิงไรปะวะทำะไรเนี่ยเฮ้ย,อย,อยโอ้โหจวงเขา move อีจะซูมโอเคชิปจะเซรีโอเคการหายใจอะไรอย่างนี้นะบ ออออไล่มฟุ่มอัลปัสเห็นคนแล้วเนี่ยโห่ยเผาคนแบบจเขาทำด้วยอะไรอ่ะนี่ก็ยิงทิ้งยิงทิ้งข้างอลยแต้เนี่ macam dia pun sepuan ya Jangan do anything Tambah ngongo deh มันก็วิ่งไปหาพวกมันนะ้ฮะเดี๋ยวจังเคลาะแดงนะกูเน,น,นี่ยอ้ามาอบะหยุดก่อนอีกไม่ได้ว่ะโอ้ยยยยยยเคลียเคลีย ล้อรถผ่านไปก่อนตามมันโอเคเอาเลยฝั่งนี้ไม่เห็นหรอออโอเคครับมีเก็บงานนะผ่าไปเลยพวกนี้ โซบบอกทีเพิ่งเนะี่เพิ่งโหหลอดจ๊กโหไปสุดยอดพร้มยังไม่แตกนะฮะไปซ์จะให้เราขึ้นไปข้างบนนะฮะคอยป้องกันพวกเขา กนพวกเขานะกด E ได้ไหมจ้นี่โจ้วงแล้บ,บิดด้วยนะ่โอเคขอคายพวกหานี่ใช่ไหมการง่ายง่ายชูมอร์เหรอวะกา่ายงาย่ <2 more S 2> ายง่าย อีจีเนี่ยไพชอบพูดอีจียิงไกลได้ไหมเนี่ยสเตย์เฮ้ย <Hey. S 2> ยังไงสามคนที่ยังไงนี <Hey. S 2> ่โครเมตเลยโครเมต แดดมียพลาเลยไปที่เข้าไปโหปุ่นเทคเป็นยังไงทีนี้มีเส้ญญนทางข้ามาแล้วบ้างไปที่แล้วอีหะโอ้โหเ,เต็มเลยกูต้องฝากเข้าไปใช่ไหมเนี่ย เออกูลันอยู่แล้วกูลันแล้วกูลันอยู่กูลันอยู่ผมเห็นกูกูทำเพี้ยอะไรล่ะโอ้โหทีวีเก็บทีวีก่อนเก็บมาได้หรอกูลันอยู่กูลันอยู่แล้วก็กงเรื่องรันเนี่ยโอ้โหจังหวะใจอากาศครับเมื่อกี้นี้ bên cửa đang có bao nhiêu bạc rồi bộc là ít tao hey không muốn à cái Vielä. Bye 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 bye. Mo, wo, wo. Oh. Oh. ต้องใช้แล้วล hey, oh ่ะเลยบ้าโอ้โหอีคูดาวเนี่ยไม่มีเสร็จคูนะไม่มีคูดาวด้วยนี่เลยรันนอะต้องะเรีตไหนวะแล้วอ่ะโอ้มีรถอีกคันนึงควันคนน่ะมึงวะ กระเด็นกูหัวอ่อนอะไรไรเงี้ยคุณข้อการอากาศไอ้สัสไม่กูหัวอ่อนเลยวะเต็มเลยต้องสับมันต้องตายนะโอเคให้วิ่งหนีด้วยเออกูรู้แล้วลานไหนเงี้ยกูไม่หยุดวิ่งตรงนี้หรอกต้องสับมือเบ

Yuri, shut oh. the fuck up! Well done! Now we've got a large group of militias heading our way. Then let's give them a proper welcome. Yuri, man the mortar on the roof! Stop putting shells down, Reg! Use the mortar and Ozo, blast us down! โ okay, yeah, yeah. อเคได้เลยเก่งเลยนี่ยโอเคใครบอกใครบอกเยี่ยมเลยืนคั่งนะื้นคั่งเยี่ยมเล็งลูกหน้านิดนึงนี่เ oh, okay. ล็งเล็งเผือเล็งไ่อยเก่งเล็งลูกหน เข้าท่อนลืคกายเข้าใกล้โบสถ์ละหลังจากที่โบสถ์ใช่ไหมโอ๊ยน่าสั่นเลย ยังไม่ได้ใช้ระบเบิดอะไรเขาเลยเนะี่ยวะต้องเข้าไปข้างในใช่ไหมเปิดก่อนเลยสัสเกเพกเกเพก ปืนมันดีกับเราอยู่โอ้โทอดทีว่ย,ย่าโดนหูเพื่อนเลย ไ,ไม่กับบ้าตั้งมือกอนห,ม,ห,ม,ห,ม,นนนหมึงหนึงหมึงมึงข้านบนด้หรอวะงนึ่งยังบ้ายทำไมมึงเกี้เอ้ยโอ้หโหนมัวสุกสุนมึงมาบุกหรือมึงมาอะไรเนี่ยโอ้กระแทกไปเฮียเป็นบ่อน้ำเอยเฮีย Ôi dì Mày là mình không thích có không muốn đi mà nó tông mía này keep 住呢，哦，停在哪儿呢？ มาท Southeast Southeast. ียอะไรแบบนี้โอเคทำไมวะไม่ทันเลย shipment gone อันเดอร์วีดเดอร์ว่างเปล่า อะไรวะมาเสียเที่ยวนะโอ้โหโจบไปแล้วฮะโอ้โหมันเหมือ,อมน,มนกันฮนะต่อไปเราเล่นไม่หน่วยเอสเอสนะชื่ออะไรบูลไม่ได้มากเลยให้ดูก,ก่อนนะฮะบองต้นพยาดูตอนต่อไปนะฮะแล้วก็ไม่เอา้าไม่มีซาบะโอเคเราจะไปทางฝรั่งเศสแล้วฮนะ Wake up MI5 and notify them that we have an imminent threat. Gentlemen, what do we know? Nothing solid. Special branches sweeping up known persons of interest. But we advise tasking SAS to investigate Tier 1 threats. Patch me through to Hereford. Ma'am, I understand we have unknown hostiles expecting a package. MI5 has identified several possible points of entry. Be advised. The nature of the cargo is currently unknown. Roger, my team is making ready. We'll be on plot within the hour. Don't worry, man. Whoever they're up to, we'll put a stop to it. Don't worry, Let me burn you, you the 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 There are multiple trucks in the dog's Charity worldwide. a I'm now. The trucks are leaving the คล้ายๆใส่ไอโมงอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นหน่วยอะไรประมาณนั้นนะบุกตอนกลางคืนอ่ะโอเคแค่นี้ก่อนละกันระยาวอยู่นะฮะเล่นแล้วเคยยาวทุกทีเลยโอเคเจกันตออหน้านะครับไปแล้ว Let's go